สิ้นแสงดาวดวงเราร้องจากสุมทุมลุ่มน้ำแม่กลองที่จำจากน้องคนงาม
หากเอ่ยชื่อพนมนพพรแฟนเพลงลูกทุ่งย่อมรู้จักจดจำเขาได้ดีในบทบาทนักร้องดังผู้ขับร้องเพลงลาสาวแม่กลอง
สิ้นแสงดาวดวงเราร้องจากสุมทุมลุ่มน้ำแม่กลองที่จำจากน้องคนงาม
และฮักสาวขอนแก่นเป็นต้น
ไปทั่วแคว้นแดนอีสานไปร่วมงานพื้นบ้านเป็นหมอแคนหนุ่มหมอลำลำใกล้งานขอนแก่นเป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนน้ำ
อีกบทบาทหนึ่งที่นักสู้ชีวิตผู้นี้ทำได้ดีและสำเร็จอย่างสวยงามก็คือเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์และเป็นนายห้างค่ายเพลงชื่อดังอะไรทำให้ชายคนนี้ก้าวจากเด็กยกของคอยวิ่งซื้อโอเลี้ยงหลังเวทีกลายมาเป็นนักร้องชื่อดังและเป็นคนบันเทิงที่ประสบความสำเร็จระดับเถ้าแก่หรือเศรษฐีวันนี้เราเอาเบื้องลึกเบื้องหลังที่พนมนพพรเคยให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ไว้เมื่อปี 2525 มาฝากครับพนมนพพรเผยว่าผมมีคติของผมอยู่ว่าชีวิตถ้าไม่ต่อสู้มันก็ไม่ใช่ชีวิตที่สมบูรณ์นะครับผมเองมีใจรักดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆและไม่เคยเลยจริงๆนะที่จะคิดเข้ามาสู่วงการภาพยนตร์ก่อนจบม.6 ผมชอบไปเชียร์รำวงอยู่เป็นประจำมีงานที่ไหนไม่ได้ต้องไปจนมีความคิดว่าสักวันตัวเองจะต้องเป็นนักร้องลูกทุ่งกับเขาให้ได้ส่วนหนึ่งก็อาจเป็นเพราะฐานะที่บ้านไม่สู้ดีนักก็เลยทำให้ผมตัดสินใจแน่วแน่ว่าจบม.6 แล้วยังไงยังไงก็ต้องเข้ากรุงเทพหาความก้าวหน้าด้านเสียงเพลงให้กับตัวเองพอผมรวบรวมเงินได้ประมาณ200 บาทผมก็เข้ากรุงเทพทันทีคิดไว้อยู่อย่างเดียวคือเข้าวงดนตรีแต่ผมก็ลืมคิดไปว่าเงิน200ที่เอามาด้วยนะมันจะเลี้ยงชีวิตผมได้สักกี่นานดีที่เราขี้เหนียวกับสบายที่มาอาศัยข้าววัดเลยทำให้พอมีชีวิตอยู่รอดนานออกไปอีกหน่อยจนได้เข้าไปร่วมอยู่ในวงดนตรีจุฬารัตน์เปล่าหรอกแรกๆที่เข้าไปเขาไม่ได้ให้เป็นนักร้องแต่ให้ไปช่วยยกของอยู่หลังเวทีเราก็ไม่ได้คิดอะไรออกจะดีใจด้วยซ้ำอย่างน้อยก็ได้เข้ามาอยู่ใกล้ๆนักร้องก็ยังดีเพราะไปสมัครหลายที่เขาไม่ยอมรับทำเอาเราเหนื่อยใจไปหลายวันพอได้มาอยู่ที่จุฬารัตน์เพราะเขาทนลูกตื้อไม่ไหวได้เข้ามาคลุกคลีด้วยก็ดีถมไปแล้วแถมยังได้วันละ20 บาทเชียวนะแต่เขาก็ไม่ได้ตัดกำลังใจเราเลยทีเดียวอันนี้สำคัญคือเขาบอกว่าให้เราอยู่ช่วยๆไปก่อนถ้ามีโอกาสก็จะให้ขึ้นเวทีร้องแน่ระหว่างนั้นเราก็เลยมีหน้าที่สารพัดตั้งแต่ยกของไปจนถึงวิ่งซื้อโอเลี้ยงให้นักร้องก็นานเหมือนกันกว่าที่จะได้ขึ้นเวทีกับเขาเพราะมันเป็นความบังเอิญที่นักร้องคนหนึ่งขาดไปเขาเลยให้เราขึ้นไปช่วยร้องแทนไม่ต้องถามหรอกว่าดีใจแค่ไหนตอนนั้นใจฮึกเหิมน่าดู คิดในใจว่ายังไงก็ขอให้ได้ดีกับเขาบ้างเพราะถ้ายังไม่ได้ดีก็จะไม่ขอกลับบ้านด้วยอันนี้เป็นปณิธานของเราตอนนั้นพอจะขึ้นร้องต้องยืมสูตรคุณโคสิตนพคุณเพลงแรกที่ขึ้นร้องจำได้ว่าชื่อเพลงอนิจจาพอร้องจบหน้าเวทีครูมงคลชอบใจมากจะต้องส่งอัดแผ่นเสียงแน่นอนนั่นขนาดร้องแก้ขัดนะนักร้องดังเผยต่อว่าพอกลับจากเดินสายก็ร่วมเดือนได้มาถึงกรุงเทพก็เริ่มอัดเพลงชุดแรกชื่อเพลงสุขีเถิดที่รักเพลงนี้สวงสันติแต่งให้ก็ทำให้เราพอมีคนเริ่มรู้จัก
สุขเถิดคนดีพี่ขออวยพรขอน้องดวงบานขวัญอ่อนชมพรเหมือนดังคำพี่
หลังจากนั้นผมก็ได้เป็นนักร้องเต็มตัวจนออกแผ่นชุดที่ 4 ชื่อลาสาวแม่กลองเพลงนี้ทำให้ชื่อผมติดอันดับสูงที่สุดในยุคโน้นทีเดียวเป็นเพลงที่ได้รับความสำเร็จมากครับต่อมานักร้องเริ่มหันไปแสดงหนังกันเรียกว่าเป็นสมัยนิยมก็ว่าได้ไปกันหมดเหลือผมคนเดียวที่ไม่มีโอกาสแสดงกับเขาผมก็เลยพาตัวเองไปหาชินกรไกรลาศให้ช่วยฝากกับใครก็ได้สักคนชินกรเลยพาผมไปฝากผู้สร้างคนหนึ่งแต่แย่จริงๆที่เขารับเราไม่ได้เพราะติดต่อสังทองสีใสไว้เรียบร้อยแล้วแต่ผมก็ยังไม่หมดกำลังใจอะไรชินกรก็พาไปฝากกับคุณอนิรุทธ รุจไพโรจน์เขาก็ให้แสดงเป็นตัวประกอบเดินผ่านหน้ากล้องแวบหนึ่งแวบหนึ่งก็ยังดีใจปรากฏว่าพอเข้ากล้องเสร็จเขาเห็นแววเราเรื่องไงไม่รู้เลยให้บทดีๆมาอีกแล้วก็วันเดียวกันนั่นแหละไม่รู้ยังไงผมก็ไปหาผู้สร้างคนแรกที่เขาไม่รับผมปรากฏว่าพอไปถึงเขาก็จับเราเล่นแทนสังทองเพราะสังทองไม่มาหนังเรื่องนั้นชื่อว่าเพลงรักแม่น้ำแควนี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่วงการภาพยนตร์ก็สนุกดีผมก็เลยชักชอบขึ้นมาจริงๆเสียแล้วคราวนี้พอเข้ามาแล้วมันก็ไปของมันเรื่อยๆคุณอนิรุทธเลยพาไปฝากกับคุณสุพันธ์พรามพันธ์แล้วก็ได้มาเล่นคู่กับสรพงษ์ในเรื่องมันมากับความมืดของท่านมุ้ยตอนนี้ชักสนใจมากกว่าที่จะแค่เล่นหนังซะแล้วเลยพยายามศึกษาแนวการสร้างจากผู้กำกับบ้างดูเองบ้างถามบ้างแต่ไม่ได้ให้ใครรู้นะว่าเราคิดยังไงยังไงก็ตามระหว่างนั้นงานร้องเพลงก็ยังไม่เลิกนะยังมีผลงานออกมาเรื่อยอาจจะเป็นจังหวะของเพลงด้วยที่ร้องติดตลาดขึ้นมาอีกมีหลายชุดทีเดียวอย่างชุดข้าวเหนียวติดมือ
ถึงอายสิกินข้าวเหนียวโอ้ยใจเดียวนะจะบอกให้หักแล้วบ่มีเปลี่ยนใจหักผู้ใดหักจริงหักจังเหมือนดังและข้าวเหนียวติดมือ มา เด้อลาใส่อำผ้าแขนอ่อนมามวนลำก่อนเอวอ่อนๆเด้อลาสื่นใจในวันนี้จับลาเตี้ยเตี้ยลงสารวันจับลาอย่าให้เสียท่าสารวนเสริงสวิง
แล้วก็เป็นเพลงที่มีอยู่ในหนังเรื่องนักร้องพเนจรเลยดังไม่รู้เรื่อง
โอ้ยมันสุขใจแสนเมื่อได้ฟังเสียงแคนไผนอเป่ามาเสียงแคนมันเป็นสัญญาตอนอ้ายจากมาว่าอย่าลืมนกคลานอ้ายได้ฟังเสี พิณ เมื่อได้ยินเสียงแคนเหมือนได้อยู่แดนแคว้นถิ่นอีสานถึงจากมานานแสนนานยังคิดถึงน้องคลานบ้านอยู่ฝั่งโขง
แต่ตอนนั้นยังไม่คิดจะสร้างหนังเองนะยังอยากเอาดีทางร้องเพลงก็มาตั้งวงพนมนพพรเพราะมีนายทุนออกทุนให้ก็เล่นอยู่ได้ตั้ง5 ปีเนี่ยถึงยุบวงแต่ในระหว่าง5 ปีเนี่ยมีอะไรต่อมีอะไรมากมายทีเดียวที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปเฉพาะมาเป็นหัวหน้าวงก็ทำให้เราต้องสุขุมขึ้นใจเย็นขึ้นแล้วก็อีกนั่นแหละคนเราก็หวังที่จะก้าวหน้าและลงทุนทำสบู่ขายส่งโรงงานทางภาคอีสานกับเขาแต่ปรากฏว่าถูกโกงซะเจ๊งชีวิตช่วงนี้แย่จริงๆมีหนี้สินท่วมหัวจากที่ไม่เคยกินเหล้าสูบบุหรี่ก็กินเป็นสูบเป็นเพราะเครียดมากแต่ก็ไม่เคยคิดหนีหรือคิดสั้นนะคิดแต่ว่ามันเป็นยังไงก็เป็นกันโชคดีตรงที่เจ้าหนี้เข้าใจเลยไม่เอาเรื่องปล่อยให้เรามีอิสระต่อไปนักร้องดังกล่าวพลางถอนหายใจเฮือกใหญ่แต่ผมก็ไม่เคยจะเอาเรื่องกลุ้มๆไประบายกับใครนะเก็บไว้เองแม้แต่ภรรยาของผมก็ไม่เคยจะเล่าให้ฟังผมคิดว่าเราทุกข์คนเดียวดีกว่าให้คนอื่นต้องมาช่วยกันทุกข์มันคงไม่มีประโยชน์อะไรช่วงนั้นแหละผมเริ่มมองที่จะทำหนังกับเขาแล้วเพราะเห็นผลกำไรทันตาดีคือหมดก็หมดไปได้ก็ได้เลยพอเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งผมก็ทำทันทีเริ่มจากเรื่องคมนักเลงรายได้เรื่องนี้ไม่ดีเลยทำให้เหนื่อยลงไปอีกเพราะต้องคุมวงดนตรีด้วยทำไปทำมาชักไม่ไหวเลยขอมาสร้างหนังยุบวงดนตรีไปหนังเรื่องที่2ที่ทำก็คือเรื่องคุณพ่อขอโทษอันนี้ไม่ขาดทุนพอได้ค่าเหนื่อยเลยมาจับเรื่องจับกังแล้วชีวิตชีวาก็กลับมาอีกครั้งได้ตังค์ช่วงนี้มีรับกำกับบ้างอย่างเรื่องอุ้ยเขินกับหมามุ้ยแล้วก็มาสร้างเรื่องบุญยังจับกังกำลังสองผู้สัมภาษณ์ถามนักร้องดังว่าระหว่างทำหนังกับคุมวงดนตรีอันไหนยากกว่ากันครับทำหนังยากกว่าครับเพราะงานละเอียดใช้เงินมากคุมวงดนตรีเหนื่อยแต่ไปสบายๆเพียงแต่ต้องพยายามวางตัวเป็นกลางผมทุกวันนี้ทำหนังก็เขียนบทเองกำกับเองเพราะเคยมีคนหมิ่นผมเอาไว้ว่าหน้าอย่างผมจะทำได้หรือก็เลยทำให้ดูแต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่ของง่ายผมคิดว่าต้องอาศัยความพยายามกับใจรักผสมผสานกันนะครับถึงจะไปรอดผู้สัมภาษณ์ถามต่อว่าสำหรับวงการนี้มีคนบอกว่ามันเป็นอย่างโน้นอย่างนี้มีความคิดเห็นยังไงครับผมว่ามันก็มีทั้งดีกับเลวปนกันนะครับและก็ไม่ใช่เฉพาะวงการบันเทิงแต่มีทุกวงการจะมากหรือน้อยแตกต่างกันเท่านั้น ถ้ามันมีดีล้วนหรือเลวล้วนนี่สิแปลกกว่าว่าไหมรู้สึกยังไงกับชีวิตที่ผ่านมาครับมันก็สนุกดีนะถ้าไม่ไปเครียดกับมันแต่ก็คงยากเพราะเรายังเป็นมนุษย์อยู่ผมเองก็หวังทำงานไปเรื่อยๆไม่ได้เร่งชีวิตหรอกเพราะเท่าที่ผ่านมาทำให้เรารู้อะไรอะไรเยอะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะเวลานี้นอกจากมีผลงานภาพยนตร์แล้วด้านอื่นยังมีอีกไหมครับจะให้กลับไปเป็นนักร้องอีกคงไม่ไหวแล้วเพราะสู้เด็กหนุ่มๆไม่ได้แต่ก็สนับสนุนวงแฮมเมอร์อยู่เพราะเป็นวงที่มีแนวการเล่นดีมากพนมนพพรปิดท้ายการให้สัมภาษณ์ในครั้งนั้นว่าชีวิตมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะขออย่างเดียวขอให้สู้เท่านั้นอะไรๆก็ไม่ยากสำหรับเราไปได้หรอกครับชีวิตมันต้องสู้ถึงจะเป็นชีวิตที่สมบูรณ์ในปี 2525 ที่เขาให้สัมภาษณ์นี้ นักร้องดังยังไม่ได้เป็นเจ้าของค่ายเพลง แต่ชีวิตต่อๆมาของเขาก็เจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จะว่าไปแล้ว ส่วนหนึ่งก็คงมาจากคติชีวิตที่เขาบอกว่าชีวิตมันต้องสู้ถึงจะเป็นชีวิตที่สมบูรณ์นี่เอง
สิ้นแสงดาวดูวาวเราร้องจากสุมทุมลุ่มน้ำแม่กลอง ที่จำจากน้องคนงาม